เห็นไหมครับ ผมให้ดูนะ อันนี้เป็นข่ายปลาบึกนะครับ เขากำลังกู้ข่ายกันปลาบึกมาติด น่าจะไซส์ โอ้โห ผมว่าน่าจะมี50ฮะ พยายามซูมอยู่นะ เห็นตัวปลาแล้วเมื่อกี้เอาขึ้นไม่ได้ ข่ายใหญ่ครับ
โอ้ยยังว่าอะไรเหม็นๆ อืม เขียนไปหน่อยพ่อ
เดี๋ ยว
ใครไม่รู้ฆ่ามันเนี่ย
เอาขึ้นไม่ได้เลยนะ ใหญ่มาก สวัสดียามเช้าครับ FC มือเก่าฟิชชิ่งนะฮะน้ำพรมือเก่าฟิชชิ่ง เนิ่นนานนะครับผมไม่ได้ลงคลิปมาก็ประมาณ เกือบ90วันแล้วฮะเกือบ3เดือนนะครับก็ติดภารกิจงาน ประจำงานที่ได้ทำใหม่นะครับก็ไม่ค่อยมีวันหยุดเวลาก็น้อยบางครั้งก็ออกไปก็ไม่ได้ถ่ายคลิปฮะปลาไม่ได้ก็ไม่ได้ถ่ายครับ อันนี้ผมมาแนะนำหมายเดิมๆนะฮะเป็นหมายโค้งปลารวมของนักกิจ อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะครับ ผมมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนมาถึงนี่เกือบ11โมง ก็อันดับแรกเลยมาแล้วก็ต้องตกนะเพราะว่า นู่นนะครับ ซ้ายมือนั่นจะมี ข่ายดักปลาใหญ่มันไม่ใช่ปลาใหญ่ครับปลาไซส์ขนาดฝ่ามือก็เข้าครับสองข่ายเลย โค้งมาก็จะมีสองข่ายแล้วก็นี่ซ้ายมือนี่มีอีกข่ายหนึ่งยาวเนี่ยเป็นข่ายแบบวางขวางเลยฮะ ขวางแม่น้ำเลยฮะจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้เลย ตอนที่มาก็เขาเอาปลาบึกน่าจะ50บวกขึ้นมาแต้มหนึ่งตัวใหญ่ ก็น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็เมื่อคืนนี้ตอนประมาณสัก
ตี 2
ตี 2อีกแต้มหนึ่งนะครับตรงนี้ที่เดิมเลยฮะ ที่ได้เมื่อวานนี้เลยตรงฝั่งนี้ ก็ เงียบครับเช้านี้ตอนนี้ประมาณ 7:15 น.ผมก็เก็บของเก็บอะไร จะไม่ได้อยู่นะฮะเพราะว่า พูดถึงหมายนี่ร่มรื่นจริงถ้ามีขายแต่ตอนนี้มันน่าจะเป็นเทศกาลวางขายเพราะว่า น้ำไหลเฉื่อยแล้วก็ผักไม่ค่อยมีตอนนี้ถ้าน้ำแรงๆผักมี ขายที่วางมันก็จะติดผักตบผักอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยกางกันนะฮะส่วนมากก็จะกางช่วงนี้ เยอะเลยมาทั้งวันนะฮะมาทั้งคืนนะเรือเดี๋ยวมาดูนะครับ ก็แต้มที่ได้ก็ไม่ได้ถ่ายช็อตถ่ายเลยครับก็ ใช้เวลาตกไปน่าจะเรื่องตกจริงจังก็น่าจะประมาณ 11 โมงถึง 6 โมงเย็น เมื่อคืนก็นั่ง เนี่ยนะ กึบนิดหน่อยแล้วก็กินข้าวกับประตูแล้วก็ กินไอ้ เขาเรียกอะไรอะ หมูกระทะป่ะ ซื้อมาทำเอง เดี๋ยวมาดูผลงานครับ งานไม่เยอะนะครับ ให้ดูผลงานก่อน ก็มี ครับเป็นปลากาน่าจะไซส์2 โลครับ แล้วก็ มีปลาสวาย ปลากระมังปลาตะโกกตะโกกก็ไซส์เกือบโลตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไอ้ปลากานี่ผม <coughs> ให้ประตูถ่ายกัน ไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งไว้เลยเมื่อวานนี้ โอเคครับ โอ้โห เดี๋ยวลงก่อน กระชังก็โอ้โห <laughs> กระชังยักษ์ครับ ก็ ประมาณนี้ครับผมหมาย นากิจโค้งปลารวมอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะครับ24 ชั่วโมงเข้าเช้า ออกเช้าอีกวันหนึ่งก็200 บาทครับแต่อันนี้นักกิจแกก็ใจดี ผมกล่าวว่าผมจะมาค้างคืนวันเสาร์วันนี้ พรุ่งนี้วันอาทิตย์เย็นๆกลับแกก็เก็บแค่200นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ <laughs> ขายกับอะไรหรือเปล่าน้ำมันไหลเฉยๆนะฮะก็เลยว่าเช้ามา ปลามันเงียบจริงๆไอ้ที่ได้นี่ก็น่าจะฟุกนะฮะปลามันหลุดข่ายหลุดอะไรมา ปลากานี่ก็กินแบบไม่ได้ถ่ายคลิปเลยกินกดเหมือนกันปื๊ดนะครับ ก็ถือว่าเป็นหมายหนึ่งที่ร่มรื่นแล้วเดี๋ยวผมให้ดู รีวิวต่อแล้วกันเผื่อมีนาๆที่ ผมเคยลงที่นี่ลงไป2 ครั้งแล้ว อาจจะมีนาๆที่ไม่เคยมาอยากจะดูนะฮะว่าสภาพหมายเป็นไง ก็ต่อไปก็คงจะมีคลิปลงเรื่อยๆฮะอย่างน้อยก็อาทิตย์ละครั้งนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มือเก่าฟิชชิ่งไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวให้ดูสภาพหมายครับ มีคันผมก็เก็บเกือบหมดแล้วฮะ เมื่อวานลงไปประมาณ10 คันครับ นู่นขายที่ผมบอกนะฮะ พอดีมัน กดซูมไม่ได้ฮะตรงนิ้วที่ผมชี้จะมีข่ายอยู่2ข่าย แล้วก็นู่นด้านนู้นอีก1ข่ายครับปลาแทบจะ คือเงียบมากฮะตั้งแต่เช้าเนี่ยผมลง ตอนตี 5จนมาถึง6 โมงเช้า ได้แต้มหนึ่งปลากระมังเล็ก แล้วก็หลังจากนั้นก็ลงมาเปลี่ยนเหยื่อมาจนถึง 7:15เนี่ยฮะก็เลยจะเก็บของแล้วก็ยังไม่ได้เลยยังไม่ได้เหยื่อเลย นะฮะก็มากับประตูเหมือนเดิมครับ นี่ครับก็บรรยากาศเมื่อคืนผมก็กางมุ้งนอนบนแค่นี้ฮะ เย็นครับกลางคืนนี่ครับ นั่งสบายมี เปให้ด้วยครับ มีเปให้นะครับมีไฟฟ้าให้นี่ผมก็เอามากระทะมากินหมูกระทะ นะครับบรรยากาศดีครับข้างบนก็จะมีห้องน้ำที่ผมเคยรีวิวแล้วเดินขึ้นไปนิดเดียว รถก็จะจอดได้ด้านซ้ายนี่ครับ ครับรถจอดตรงนี้นะครับ ห้องน้ำอยู่ตรงนั้นครับ เดินข้ามมาที่เดียวก็เดินมานี่ ห้องน้ำก็เป็นห้องนั่งยองนะฮะ ก็อย่าคิดอะไรมากฮะมาตกปลา มีน้ำมีห้องน้ำให้เข้าแล้วก็มีฝักบัว น้ำแรงอยู่ครับ แต่ห้องน้ำก็ไม่ใช่ว่าดีนะฮะก็เข้าได้ครับ ลงมาเนี่ยก็จะเป็นหมาย กลางวันนี่ลมเย็นมากๆครับเนี่ยฮะ กลางคืนลมจะเฉยๆนะครับ ยุงก็จะมีช่วงหัวค่ำนะฮะประมาณสัก6 โมงกว่าถึง2 ทุ่มฮะยุง นอกนั้นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วก็แมลงก็จะถึงประมาณสัก3 ทุ่มมั้งแมลงเป็นชีปะขาวเล็กๆนะฮะแมลงเล็กๆ สวยงามครับหมายนี้ผมยังชอบเลยแต่เสียดายวันนี้ เจอข่ายก่อน ก็ประมาณนี้ครับผม ก็คลิปหน้าคงมีโอกาสได้ถ่ายคลิปดีๆถ่ายสถานที่ดีๆมาให้นานาชมแล้วกันหมายไหนดีๆก็พยายามมาหาหมายใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ได้แล้วกู้ได้แล้ว น่าจะ50 โลขึ้นน่ะ ไปละเดี๋ยวแกเอาขึ้นตรงไหนไม่รู้ ใหญ่โคตรๆครับ ครึ่งชั่วโมงได้ไหมครับเนี่ยกว่าจะเอาขึ้นได้ไหม ดูใหญ่มาก
เอาหาไม้มาเขี่ยตัวนี้
ใหญ่มากใหญ่มาก